COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
เรื่องราวของ Shiba Inu กับแพลตฟอร์มหรือกระดาน Exchange ที่เป็น Kraken ไปถึงไหนแล้วบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวเรื่องของอ่า Shiba Inu นะครับกับ Kraken นะครับ ซึ่งเป็นเว็บเทรดอันดับต้นๆของโลกนะครับ เขาก็ได้ทวิตว่าเขาจะพิจารณาในการ list เหรียญ Shiba Inu นั่นเอง ในอนาคต แต่ตอนนี้ยังมีเรื่องมากมายที่จะต้องจัดการนั่นเอง ฉะนั้น ตอนนี้ข่าวออกมาแล้วนะครับว่า Kraken ยังไม่มีการ list เหรียญ นะ ยังไม่มีการ list เหรียญนะครับ ก็คือว่าต้องรอนะครับ แล้วก็คิดว่า เหมือนโรบินฮูดนั่นแหละนะครับ คือว่าเขาจะรอการพิจารณาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาเข้ามาไหร่ราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น แต่ตอนนี้เราไม่ต้องหวังกระแสอะไรนะครับ แค่วาฬเนี่ยเข้ามาเอาเงินเข้ามากองใน Shiba Inu นะ ในกระดาน Exchange ต่างๆก็พอละนะครับ ในขณะนี้เพราะว่า จำนวน เหรียญนะไอจำนวนศูนย์นะนะครับ มูลค่ามันยังน้อยอยู่ งั้นรอราคามันปั่นลงไปขึ้นไปอีกสักหน่อยละกันนะเพื่อว่า Kraken หรือว่าโรบินฮูดจะกลายเป็นไม้ตายอีกไม้ตายหนึ่งก็ได้ หลังจากการประกาศดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้ราคาเหรียญ Shiba Inu เนี่ย มันร่วงลงไปทันทีนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับนักเก็งกำไรแต่ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วรวมถึงกระแสของ อ่าที่ วาฬนะครับ ได้โอน ออกจากกระดาน Exchange นะครับ ที่ซื้อไว้ตั้งแต่ประมาณ แปดพัน ดอลลาร์นะครับ ก็เราก็เห็นว่า ช่วงนี้มันมีการเคลื่อนไหวของราคาของ Shiba Inu มากแล้วก็มีการทุบนะครับ ฉะนั้นการทุบเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมี pattern นะครับ และ ตอนนี้เราก็รอจ่อว่ามันจะขึ้น ไปอีกเมื่อไหร่ ตรงนี้ Kraken เขากล่าวว่านะครับ พวกเขาได้ยินเสียงเรียกร้องจากชุมชน ชิบะ แล้วแต่ตอนนี้พวกเขายังต้องใช้เวลาพิจารณาเรื่องต่างๆอีกสักพักนะครับ ก่อนที่จะ list เหรียญขึ้นบนกระดาน ในขณะที่เขียนรายงานอยู่นะครับ ตัวข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าราคาของชิบะตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หกห้าหกเก้า นะครับ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อ้างอิงจาก CoinMarketCap นะครับ ซึ่ง pattern นี้ต่อใช้แบบเดียวตอน สิบห้า ตุลาคมเลย นะครับ เนื่องจากว่า Shiba Inu เนี่ย ก็มีข่าวดีนะเรื่องเกี่ยวกับโรบินฮูดนะครับเสร็จแล้วโรบินฮูดก็เลื่อนการพิจารณาออกไป Kraken ก็เลื่อนการพิจารณาออกไปนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ เกมที่ผมคาดนะครับในการเก็งกำไรของบรรดาพวกวาฬต่างๆเขายังไม่ได้ใช้กระแสของ Kraken หรือโรบินฮูดนะนะเพราะว่ากระแสพวกนี้น่าจะเป็นตอนปลายแล้วนะครับตอนไม่ วาฬเนี่ย หมดมุกและหมดเม็ดละนะครับ ที่บอกว่าหมดมุกและหมดเม็ดเนี่ยหมายความว่า ราคาเนี่ยพอเวลามันไปถึงประมาณศูนย์จะศูนย์สองตัวหรือศูนย์หนึ่งตัว ผมกลับมองว่ามันเป็นช่วงที่ราคาเนี่ย มัน คนคงไม่อยากไปซื้อต่อแล้วนะครับไม่อยากที่จะเก็บเพิ่ม นะเก็งกำไรเอาไว้นะครับถือยาวๆดังนั้นผมว่า Kraken เนี่ย กับโรบินฮูดเนี่ยก็จะเป็นอีก keyword หนึ่งที่จะเป็นตัวเร่งนะครับที่จะให้ราคาจากศูนย์ สองตัวหรือศูนย์ หนึ่งตัว เร่งขึ้นไปจนราคาเนี่ยไปถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับหรือใกล้เคียงก็โอเคละผมไม่ค่อยคิดอะไรมากนะสำหรับ Shiba Inu นะครับผมก็ถือยาวเก็บยาวแล้วก็ ทำทุกอย่างนะครับ normally นะครับไม่ได้ panic ต่อข่าวด้วยซ้ำไปข่าวจะออกมาร้ายข่าวจะออกมาปลอมยังไงเพื่อจะทรงราคาไว้หรือจะทุบราคาผมก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะผมเล่นมาตั้งแต่แรกแล้วใครเล่นมาตั้งแต่แรกก็สบายนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสแต่คนที่มาเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย อันนั้นนะครับมันจะเผาสมองท่านมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็แนะนำนะมันก็เล่นได้หลายอย่างนะครับลองเอาตามความสนุกและตามความสะดวกของท่านละกันสำหรับวันนี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะใน Line กลุ่มนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ไลน์กลุ่มเนี่ยลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดูแล้วเรามีกลุ่ม Shiba Inu ด้วยนะครับก็ลองเข้าไปคุยด้วยกันเพราะกลุ่มนี้จะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวนะครับที่จะ ลาไปก่อนนะครับแล้วผมก็หวังว่า Shiba Inu เนี่ยจะ go to the moon ได้แน่ และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้